ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบ นมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม ก็มาพบกันในวันเสาร์ ก็มีชวนชมมาให้ดูนะครับผมวิธีเสียบชวนชมสองแบบนะครับผมก็ต้นขนาดเดียวกันไซส์เดียวกันเอามาเสียบให้ดูนะครับผม ก่อนจะมาดูงานเหล่านี้เดี๋ยวมาแวบดู ไม้สีเหล่านี้ก่อนนะ เริ่มจากตัวนี้นะ ไม้จะเริ่มเพี้ยนไปแล้วนะเริ่มเพี้ยนแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็หัวโตๆอ้วนดีไม้ก็สมบูรณ์ดีนะครับผม อันนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่สองไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ ดูสวยนะดูแข็งแรงดู นะดูแบบนี้แหละ <laughs> ต้นที่สองนะหัวก็ไซส์เดียวกันไม้ไซส์เดียวกันนะ ไซส์เดียวกัน โอเคได้รับสายก่อนแป๊บนึงครับผม ครับผมเมื่อกี้คุณป้าโทรมาครับผมขอบคุณคุณป้ามากๆที่สุดนะครับผม เดี๋ยวมาดูชมกันต่อผมไปถึงตรงไหน มาถึงตัวนี้นะตัวนี้แล้วนะมาถึงตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ ทำดูลีลาไว้ให้นะไอ้รดน้ำตัวนี้ไม่ใช่รดน้ำแห้งหมด ดอกอันนี้ก็สวยดีนะตัวนี้แต่ว่ากิ่งนี้ดอกตัวนี้นะอีกกิ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมเสียบสีเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ผมตัดเมื่อเช้านะตัดให้แตกกิ่งแบบนี้นะตัดให้กิ่งแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ตัดตัดให้รวบตัดให้แตกความก็แล้วกันแต่จริงๆนี่ผมไม่แน่ใจว่าสีเดียวกันหรือคนละสีไม่ไม่รู้นะก็ไม่แน่ใจเช่นกันว่า เสียบอะไรเวลาเสียบผมก็งงเหมือนกันนะ ก็โอเคนะครับผมชุดนี้สวยนะเป็นไม้ที่สมบูรณ์ดีนะครับผมเสือไหนชอบชุดนี้ ชุดนี้ เอาสามเอาสองเอาเท่าไหร่ล่ะ ชุดนี้ราคานะราคาราคามาชุดนี้ก็ ตกที่ อืม สองเนาะสองสองร้อยหกสิบบาทเนาะ สองร้อยหกสิบบาทนะสามตัวนี้ นะ ก็ นั่นแหละ สองร้อยหกสิบบาท ในแกเอาไปเลี้ยงดู ส่วนตัวนี้อันนี้ดอกจะเป็นแบบนี้นะ ดอกดกนะแต่ว่าไม้ผมมันไม่ค่อยให้น้ำไม่ค่อยดูแลเอาเอง ก็เป็นดอกสองชั้นนะจะเป็นสีแบบนี้นะอันนี้จะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยถ้าเราทำฟอร์มดีนะเป็นไม้ที่สวยนะสดแน่นอน ไม้แบบนี้ออกดอกเต็มต้นไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องความสวยงามดอกใหญ่ๆจะแข็งแรงใช่ไหม ดอกก็มีการก้มหรอกไม้ชุดนี้ สามร้อยนะตัวนี้ นะไม้ต้นใหญ่ สามร้อยนะหาท่านไหนสนใจมีกล่องเดียวที่ใส่ได้เพราะว่า มีกล่องเดียวเล็กกล่องเดียวท่านเองที่มี อ๋อนานไปจะนานไปแล้วพิจารณาก็มีสองคู่นะครับผมนะคู่ที่หนึ่งนะคู่ที่หนึ่งนะ คู่ที่หนึ่งอันนี้คู่ที่สอง ก็คู่ละสามร้อยหกสิบนะ อันนี้ไปทั้งกระถางนะครับผมคู่ละสามร้อยหกสิบราคาเขาตรงนี้นะ มาดูการเสียบไม้กัน อันนี้จะเรียกว่าการเสียบแบบนั่งแท่นนะ นั่งแท่น ก็ใช้ต้นขนาดเดียวกันทำแล้วก็เอาไว้ให้ดูนะ อันนี้คือเรียกว่าการเสียบแบบนั่งแท่นนะ ตรงนี้มันหักช่างมันเถอะนะ มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับผม เขาเป็นแบบนี้แหละนะพูดได้พอเลย <laughs> อันนี้ไม้ที่เสียบแบบนั่งแท่นนะครับผมเราก็จะได้ดอกมา อันนี้ก็ จริงๆผ่านนี่กล้องเราดูอาจจะดอกคล้ายๆกันนะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเราดูของของสดของแท้มันก็เขาก็จะสวยนะสวยสวยจริงนะ อันนี้ก็ โชกุนตัวนี้ อันนี้พัฒนาจนมาแบบนี้แบบจะไม่สวยเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นเสียบแบบการผ่าริมเห็นไหม ไม้ที่เสียบผ่าริมจะนิยมนำกิ่งขนาดที่เล็กมาเสียบมาทำนะกิ่งเล็กอย่างนี้ คือตัวนี้จะเป็น อ่าเรียกว่าอนาคอนด้านะตัวอนาคอนด้ากิ่งจะไม่ค่อยโตมากกิ่งจะเล็กอย่างนี้ แต่ว่าไม้จะให้กิ่งให้ฟอร์มที่ได้สวยมากนะอนาคอนด้ารัดออกดอกที่สวยจริงๆนะอนาคอนด้าเนี่ยไม่ใช่ที่เหล่ อันนี้ก็ปล่อยไปแล้วนะสองต้น อันนี้ก็ต้นเล็กทำเอาไว้ จะทำเพิ่มอีกพวกนี้ประมาณสัก สี่ห้าต้นนี่แหละนะเพราะกิ่งไม่ค่อยมีตัด อันนี้คืออนาคอนด้าไม้สวยแล้วตัวนี้อนาคอนด้าเนี่ยผมกว่าจะได้ต้นอนาคอนด้าต้นนี้มันเป็นพันธุ์เนี่ยผมไปที่สวนนะสวนอนาคอนด้าเจ้าของสวน มีอยู่สองต้น ให้ผมต้นเล็กมา ผมใช้เวลาไปต้องสามเดือนนะไปทุกอาทิตย์ เลยให้ต้นนี้มา ให้ให้กิ่งต้นนี้มา ให้มาทำพันธุ์ อีกต้นหนึ่ง อีกชุดหนึ่งนะไม้มีอยู่สามต้น สามหรือสี่ต้นเลยผมไปไม่ได้ผมไปทุกวันเกือบทุกวันเลยเลิกงานผมขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไม่เห็นใจไม่ให้มาเลย ไม่ให้มาเลยตอนนั้นจะเรียกว่าต้นดอกกระดาษดอกดอกกระดาษนะต้นกระดาษโอ้โหสวยที่สุด ที่เคยเห็นมา แต่เจ้าของสวนไม่ให้หรอกให้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่ขาย โอเคแล้วเข้าใจนะครับผมการเสียบไม้นะอันนี้เสียบกิ่งเล็กเอามาเสียบไปฝาริมฝาริมแบบนี้นะขาข้างในเสียบแบบนี้ติดยากไอ้ฝาริมเนี่ยติดง่ายมากๆเลยเด้อติดง่ายอีหลีเด้อครับผมติดง่ายมากๆเลยนะเสียบแบบฝาริม อาจจะเสียบแบบนี้อาจจะมีการเน่านะอาจจะมีการเน่า แต่ว่าถ้าแบบนี้เนี่ยไม่เน่าหรอกเราไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องแผลสวยไม่สวยเราอย่าไปซีเรียสเลยให้มันให้เขาติดเถอะนะติดแล้วก็มีดอกสวยให้เราได้ดูก็โอเคแล้วแหละ เนี่ยเสียบแบบอันนี้เรียกว่านั่งแท่นเนี่ยนั่งแท่นตอนนี้เนี่ยแผลจะสวย อันนี้มันไม้เล็กไปเดี๋ยวก็จะกลมกลืนแผลเองไม้จะค่อยกลืนกินแผล อันนี้เรียกว่าการเสียบแบบ นั่งแท่นเราก็จะได้อ่าเขาเรียกว่า ได้ที่สวยนะได้ได้แผลที่สวยอย่างนั้นแหละเนาะตัวนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็นั่งแท่นเหมือนกันนั่งดอกใหญ่มากนะไม้กลุ่มนี้นี่ นั่งแท่นที่กัน โอเคนะอันนี้พี่บรรณาอันนี้พูดที่หนึ่งอยู่ข้างข้างหน้าผู้ที่สองอยู่ข้างหลังสามร้อยหกสิบบาทนะต้นนี้สามร้อยราคาเขาต้นนี้สามร้อยนะ ไม่ได้คิดดีหรอก นะ ดอกสวยนะตัวนี้สองร้อยหกสิบนะจริงๆว่าจะเอาสองร้อยเจ็ดสิบหรอ <laughs> นะ โอเคนะไม้สวยนะนี่คือภาพชุดนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอนะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทางอีสานมาจากของน้ำขอบคุณทางภาคเหนือด้วยนะครับผมทางภาคใต้ภาคตะวันออกด้วย ทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครด้วยขอบทางมหา ทางกรุงเทพมหานครด้วยโอ้ยเราโตดไหม <laughs> ก็ว่าทองเด้อ ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่สุดขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ